เมื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์จากอนาคตได้ค้นพบรอยแยกประตูมิติ ที่สามารถย้อนเวลาไปยังยุคไดโนเสาร์ได้ พวกเขาจึงเริ่มอพยพไปอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศที่เป็นมลพิษ สุดท้ายแล้วมนุษย์กลุ่มนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่ เชิญรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Terra Nova ความเดิมตอนที่แล้วแมดดี้มีลางสังหรณ์บางอย่างเกี่ยวกับดรเคนฮอร์ตัน เธอจึงทำการสืบประวัติเรื่องราวของเขา จนพบว่าเคนฮอร์ตันคนนี้ไม่ใช่ตัวจริง แต่เป็นผู้ช่วยของเขาที่ชื่อแอนดรูแอบปลอมตัวมา ส่วนฮอร์ตันตัวจริงตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วก่อนที่จะเดินทางมายัง Terra Nova หลายวันต่อมาแมงปอตัวหนึ่งก็ได้บินจาก Terra Nova ไปยังฐานทัพของพวกซิกเซอร์ แล้วมันก็ไปเกาะอยู่ที่แขนของมิล่า เพราะแมงปอตัวนี้ถูกมิล่าติดตั้งไมโครชิปเอาไว้ เพื่อคอยส่งข้อมูลไปมาระหว่างเธอกับสายลับ ส่วนทางฝั่งของ Terra Nova หลังจากผู้การเทเลอร์ได้รู้ความจริง ว่าบอยลันนั้นแอบติดต่อกับพวกซิกเซอร์อยู่ เทเลอร์จึงจับตัวเขามาสอบปากคำว่าบอกอะไรพวกนั้นไปบ้าง ซึ่งบอยลันก็บอกว่าเขาแค่ทำธุรกิจแลกเปลี่ยนของเล็กน้อยเท่านั้น ไม่เคยเอาข้อมูลสำคัญภายในไปบอกพวกมันเลย แต่เทเลอร์ก็ยังไม่ยอมเชื่อและจะขังบอยลันเอาไว้จนกว่าจะยอมบอกความจริง ทางฝั่งของจอร์จเขาก็ได้เข้าไปคุยกับจิมว่าอย่าทำอะไรบอยลัน เพราะเขาผิดเองที่ไปขอให้บอยลันช่วย ซึ่งบางทีบอยลันอาจไม่ใช่สายลับเหมือนกับที่ทุกคนคิด เขาเพียงแค่ต้องการทำธุรกิจกับพวกซิกเซอร์เท่านั้น ต่อจากนั้นเมื่อจิมได้เข้าไปดูอาการของบอยลันในห้องขัง ก็เห็นว่าตอนนี้เขามีสภาพที่ไร้สติและพูดจาไม่รู้เรื่อง เนื่องจากเทเลอร์ได้ใส่ยาบางอย่างลงไปในอาหาร เพื่อทำให้บอยลันยอมพูดความจริงออกมา จนกระทั่งเมื่อเทเลอร์ได้กลับออกจากห้องขังไปแล้ว จู่ๆบอยลันก็เกิดอาการหลอนและพูดขึ้นมาว่า เขารู้ความลับของเทเลอร์ทุกอย่าง และจะแฉว่าเทเลอร์แอบซ่อนอะไรเอาไว้ใต้ต้นพิลกริมต้นนั้น จิมก็เลยลองไปค้นหาแผนที่ในอาณานิคม ว่าต้นพิลกริมที่บอยลันหมายถึงมันอยู่ที่ไหน จนกระทั่งพอรู้สถานที่ของต้นพิลกริมแล้ว จิมก็เดินทางไปยังที่นั่นแล้วทำการขุดบริเวณใต้ต้นไม้ดู จนเขาได้พบกับโครงกระดูกของใครบางคนที่ถูกฝังไว้ จิมก็เลยแอบเอามันกลับไปยัง Terra Nova เพื่อให้อลิซาเบธตรวจสอบดู ว่ามันเป็นศพของใครและตายจากสาเหตุอะไร ซึ่งอลิซาเบธก็สันนิษฐานว่าเขาอาจจะถูกยิงตาย เพราะบริเวณซี่โครงมีรอยแตกเหมือนกับถูกกระสุน และศพก็น่าจะตายมาแล้วประมาณ 5-6 ปี ส่วนกระดูกตรงแขนขวาที่มันขาดไป ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าผู้ตายเสียแขนไปก่อนแล้ว หรือว่าเสียมันจากตอนที่ถูกฆ่า ทั้งสองคนจึงตัดสินใจว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน จนกว่าจะรู้ความจริงว่าใครเป็นคนฆ่าศพนี้ ส่วนทางฝั่งของพวกเด็กๆใน Terra Nova ที่ตอนนี้กำลังซ้อมจัดแสดงละครเวทีกันอยู่ จู่ๆมันก็มีแมงปอตัวใหญ่บินเข้ามาจนทำให้พวกเด็กๆตกใจกลัว ซึ่งพอทหารเอาของมาฟาดมันจนตกลงมา แมดดี้ก็เห็นว่าตรงเท้าของมันมีไมโครชิปติดอยู่ จากนั้นเทเลอร์กับมัลคอมก็เอาแมงปอไปตรวจสอบ และทำให้รู้ว่าแมงปอตัวนี้มันถูกฝึกให้เดินทางไปมา เพื่อคอยส่งข้อมูลระหว่าง Terra Nova กับพวกซิกเซอร์ แต่ตอนนี้ไมโครชิปที่ติดมากับขาของมันดันพังไปซะก่อนทำให้ไม่สามารถรู้ได้ว่าข้อมูลที่อยู่ข้างในนั้นมันเป็นอะไร ส่วนพวกทหารที่ถูกส่งให้ออกไปด่านข้างนอก พวกเขาก็พากันกลับมาพร้อมกับมีสภาพที่ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากถูกพวกซิกเซอร์ดักโจมตีระหว่างทาง แถมพวกมันยังรู้แผนทุกอย่างว่าจะไปทำอะไรตรงไหน ซึ่งวอชิงตันก็บอกว่าตอนนี้บอยลันกำลังถูกจับตัวไว้อยู่ ไม่มีทางที่เขาจะสามารถส่งข่าวไปให้พวกซิกเซอร์ได้แน่ หมายความว่าบอยลันไม่ใช่สายลับจริงๆทำให้บอยลันจึงถูกปล่อยตัวกลับออกไป แต่ในระหว่างนั้นจิมก็ได้ตามไปหาบอยลันที่ลานเหล้าเพื่อจะถามว่าศพที่ถูกฝังอยู่ใต้ต้นพิวกริมเป็นศพของใคร เพราะเขาได้ยินบอยลันพูดมันออกมาตอนที่ขาดสติ บอยลันจึงบอกว่าคืนนั้นเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนที่เขาออกไปประจำการนอกเขต Terra Nova จู่ๆมันก็มีแสงประหลาดโผล่ออกมาตรงต้นไม้ต้นนั้น พอเขาเข้าไปตรวจสอบดูก็เจอกับเทเลอร์ที่อยู่กับศพของชายปริศนา แล้วเทเลอร์ก็เรียกให้เขาเข้าไปช่วยฝังร่างนั้น ซึ่งเทเลอร์ก็เอาแต่บ่นว่ามันไม่ควรเป็นความผิดของลูคัส หลังจากคืนนั้นลูคัสลูกชายของเทเลอร์ก็หายตัวไปไม่มีใครพบเห็นอีก ซึ่งบอยลันก็ยังไม่รู้ว่าคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนทางฝั่งของมาลคอมพอเข้าไปในห้องวิจัยเขาก็เปิดเจอกับโครงกระดูกที่อลิซาเบธเอามาซ่อนไว้ มาลคอมจึงถามว่าเธอกำลังคิดจะทำอะไร ทำไมถึงแอบเอาศพเข้ามาโดยไม่บอกเขาก่อน ทั้งที่เขาเป็นหัวหน้าของแผนกนี้ ซึ่งอลิซาเบธก็ไม่อยากจะบอกมาลคอมเพราะต้องการจะตรวจสอบมันด้วยตัวเอง ทำให้มาลคอมจึงเริ่มไม่พอใจแล้วคิดจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้เทเลอร์ทราบ หลังจากนั้นเมื่อเทเลอร์ได้เข้ามาถึง แล้วสอบถามจิมกับอลิซาเบธเกี่ยวกับศพปริศนาว่าไปเอามันมาจากไหน จิมก็โกหกว่ามีใครบางคนเขียนจดหมายส่งมาให้ เขาก็เลยลองไปขุดดูจนพบกับศพนี้อยู่ใต้ต้นพิวกริม ซึ่งพอเทเลอร์ได้เห็นศพนี้เขาก็มีท่าทีแปลกๆเหมือนกับว่ากำลังปกปิดอะไรไว้อยู่ ต่อจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมาลคอมก็สามารถหาคำตอบได้แล้ว ว่าพวกซิกเซอร์ใช้คลื่นเสียงในการบังคับให้แมงปอบินไปมาระหว่างสองที่เพื่อส่งข้อมูล เนื่องจากแมงปอในยุคนี้มีเยื่อแก้วหูอยู่ที่หนวดของมันทำให้มันจึงสามารถได้ยินเสียงที่อยู่ไกลหลายไมล์ได้มาลคอมเชื่อว่าตอนนี้สายลับอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าแมงปอมันถูกจับแล้ว และบางทีอาจจะยังเปิดคลื่นสัญญาณเพื่อเรียกให้มันไปหาอยู่ ดังนั้นถ้าหากปล่อยให้แมงปอบินไปตามเสียงก็จะสามารถรู้ได้ว่าใครเป็นคนเรียกมัน ซึ่งคนนั้นก็คือสายลับของพวกซิกเซอร์ ส่วนคนอื่นๆใน Terra Nova ตอนนี้ทุกคนก็ได้ไปรวมตัวที่ลานแสดง เพื่อชมละครเวทีของพวกเด็กๆ โดยเนื้อหาที่ทุกคนจะแสดงในครั้งนี้ ก็คือเรื่องราวของผู้การเทเลอร์ ก่อนที่จะพาทุกคนเดินทางข้ามมิติมายัง Terra Nova แห่งนี้ ซึ่งในขณะที่พวกเด็กๆกำลังแสดงอยู่นั้น มันก็ได้มีอยู่ฉากหนึ่งก่อนที่เทเลอร์จะผ่านประตูมิติไป เขาได้จับมือล่ำลากับนายพลฟิลบริก ผู้บังคับบัญชาของผู้การเทเลอร์ที่เคยทำงานร่วมกันมาหลายปี และแขนขวาของนายพลฟิลบริกนั้น มันก็ขาดเหมือนกับศพที่จิมไปขุดเจอทำให้เขากับอลิซาเบธจึงเริ่มสงสัย ว่าบางทีศพปริศนานั้นอาจจะเป็นศพของนายพลฟิลบริก ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของมัลคอม หลังจากที่ทำการปล่อยแมงปอบินไปแล้ว ทุกคนก็รีบพากันตามไป จนกระทั่งมันไปถึงยังบ้านหลังหนึ่งซึ่งก็คือบ้านของครอบครัวแชนนอนทำให้ผู้การเทเลอร์จึงคิดว่าคนที่เป็นสายลับของพวกซิกเซอร์ก็คือจิมนี่เองต่อจากนั้นจิมจึงถูกเทเลอร์ตามไปจับกุมตัวแล้วนำไปขังไว้เพื่อสอบปากคำว่าทำไมแมงปอมันถึงบินไปหยุดตรงบ้านของเขาถ้าหากว่าไม่ได้เป็นพวกซิกเซอร์ซึ่งจิมก็พยายามปฏิเสธทุกอย่างแล้วถามกลับไปว่าเทเลอร์เป็นคนฆ่านายพลฟิลบริกใช่ไหมเพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าศพปริศนานั้นก็คือนายพลฟิลบริกอดีตผู้บัญชาการของเทเลอร์ เทเลอร์จึงบอกว่าถ้าเขาไม่ลงมือฆ่าฟิลบริกเขาก็จะถูกฟิลบริกฆ่าแทนเพราะคนที่ส่งฟิลบริกมาก็คือคนเดียวกับที่ส่งพวกซิกเซอร์มาเพื่อจะหาทางกำจัดเขาออกไปเนื่องจากเทเลอร์รู้ความลับของพวกมันเป้าหมายที่แท้จริงของคนพวกนั้นคือการเดินทางข้ามมิติมาแล้วขนเอาทรัพยากรมีค่าจากอดีตกลับไปขายในโลกอนาคตแต่การที่พวกมันจะทำแบบนั้นได้จำเป็นจะต้องกำจัดเทเลอร์ไปให้พ้นทางก่อนและลูคัสเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกมันด้วยเทเลอร์เล่าว่าหลังจากที่ลูคัสเดินทางมาถึง Terra Nova เป็นกลุ่มที่2เขาก็จับได้ว่าลูคัสนั้นกำลังหาวิธีถอดสมการให้สามารถเปิดประตูมิติได้2ทางเพื่อที่พวกนั้นจะได้ทำตามแผนที่วางเอาไว้เพราะที่จริงแล้วโปรเจกต์ Terra Nova เป็นเพียงแค่การหลอกลวงเท่านั้นพวกผู้มีอำนาจไม่ได้ต้องการจะส่งคนมาสร้างอารยธรรมใหม่ตั้งแต่แรกเทเลอร์ที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดจึงโกรธมากแล้วทำลายสมการของลูคัสทิ้งเพื่อไม่ให้แผนการของพวกมันสำเร็จหลังจากนั้นอีก2วันต่อมาลูคัสก็ได้แอบออกไปนอก Terra Nova ซึ่งพอเทเลอร์ตามไปดูก็เห็นว่าลูคัสนั้นแอบใช้วิธีบางอย่างในการเปิดประตูมิติเพื่อให้นายพลฟิลบริกเดินทางมายังอดีตฟิลบริกบอกว่าผู้มีอำนาจจากเบื้องบนต้องการจะปลดเทเลอร์ออกจากตำแหน่งแล้วให้เขาขึ้นเป็นผู้ดูแล Terra Nova แทนซึ่งเทเลอร์ก็ปฏิเสธไม่ยอมทำตามคำสั่งทำให้นายพลฟิลบริกจึงควักปืนออกมาแต่ว่าเทเลอร์ก็ชิงฆ่าฟิลบริกตายไปซะก่อนพร้อมกับเนรเทศให้ลูคัสออกไปจาก Terra Nova ทำให้ไม่มีใครพบเห็นลูคัสอีกตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ลูคัสก็ยังไม่คิดที่จะหยุดถอดสมการและเขียนมันลงไปตามที่ต่างๆเพื่อให้เทเลอร์พบเห็นราวกับว่ากำลังจะยั่วยุให้เขาโมโหนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เทเลอร์พยายามปกปิดไม่ให้มีคนใน Terra Nova ไปเห็นสมการเหล่านั้นเพราะถ้าหากประชาชนรู้ความจริงว่าการถูกส่งมายัง Terra Nova เป็นเพียงแผนการหลอกลวงจากผู้มีอำนาจพวกเขาก็อาจรู้สึกเสียใจและยอมตายแทนที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อซึ่งเทเลอร์จะไม่มีวันให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะหน้าที่ของเขาคือการดูแลคนใน Terra Nova ให้ดีที่สุดต่อจากนั้นเทเลอร์ก็ปล่อยตัวจิมกลับออกไปเพราะเชื่อว่าจิมนั้นไม่ได้เป็นสายลับของพวกซิกเซอร์จริงๆและจะต้องสืบหาให้ได้ว่ามันเป็นฝีมือของใครกันแน่